อร่อยเหรอ ก็อาจจะยังนะ อืมรีวิว Seblak first time ของผักฉ่ำคำหอมแบบไม่อวย กล่องละหนึ่งสองเก้ามึงว่าแพงปะ มาเป็นถุงแบบเนี้ย กูสั่งแบบน้ำมันแล้วก็พริกจัดเต็ม หืมกินแปลกๆ feel แบบมาม่าผสมสุกี้อะ มีความแปลกๆ ออกแนวอาหารคลีนรสชาติไม่เข้มข้นขนาดนั้น ความเผ็ดความมันความหอมโอเค อืม มันเป็น feel แบบสุกี้กับมาม่าผสมกันแบบ light ๆ รสชาติมันค่อนข้างงงๆนิดนึง กินเพลินๆมันได้อยู่นะเว้ย แต่รู้สึกว่ามันยังไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้น เค็มน้อยมากแทบจะไม่เค็มเลย มีลูกชิ้นอะไรด้วย ความเห็นส่วนตัวคือรู้สึกเฉยๆ ก็อาจจะยังนะ <laughs> เรียกว่าเป็น Seblak แบบอาหารคลีนละกัน อะ ถ้ามันเข้มข้นมากกว่านี้จะอร่อยมาก กินเรื่อยๆแป๊บเดียวเกือบหมด เดี๋ยวลองใส่น้ำซุปเพิ่ม จืดมาก รู้สึกว่ามันคือ Seblak ที่ยังไม่หลุดออกจากกรอบอาหารมังอ่ะ มันไม่เข้มข้นอ่ะมึง ใครชอบรสชาติเข้มๆก็เติมเครื่องปรุงเอา <laughs> ส่วนตัวเราให้หกเต็มสิบ มันจืดไปอ่ะ แบบ <laughs> ขอโทษนะมันแปลกใหม่ดีไปลองได้ของผักฉ่ำคำหอม กล่องนี้หนึ่งสองเก้าโอ๊ย บาย